คนที่ทำบาปแล้วไม่รู้สึกเสียใจ คนที่ทำในสิ่งที่เป็นความผิดแล้วไม่รู้สึกเสียอกเสียใจทำไม ทำไม ฉันจะทำใครจะทำไม พี่น้องผมดูข่าวข่าวหนึ่ง ผมเอาไปขึ้นคุตบะห์เลยหลังจากผมดูเสร็จพี่น้องรู้ไหมว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสัก80 ปีอายุประมาณ80 ปี นั่งอยู่คนเป็นลูก มากับนักข่าวนักข่าวบอกกับคนเป็นแม่ว่าวันนี้พาลูกของคุณป้ามาเพื่อจะมาขอขมาเพื่อจะมาขอขมาคุณป้าให้อภัยเขาได้ไหม ให้อภัยกับลูกเนี่ยได้ไหม ข้อที่หนึ่งเลยทำไมลูกถึงไม่กล้าพูดประโยคนี้กับแม่ตัวเองไม่กล้าพูดขอโทษกับแม่ของตนเองต้องให้นักข่าวเป็นคนพูดพี่น้องรู้ไหมว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่เป็นข่าวแล้วข้างนอกมีตำรวจด้วยเพราะเขาจะเอาผู้ชายคนเนี้ยไปเข้าคุกเนื่องจากว่า พี่น้องสองคนเนี่ยแทงกันตายคนหนึ่งตายคนหนึ่งจะติดคุกแล้วมาขอขมาคุณแม่ทำไมเพราะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เขาแทงกันทะเลาะกันด่ากันเนี่ยในขณะที่คนเป็นแม่เนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้านั้นด้วยคุณแม่จึงพูดว่ายังไงรู้ไหม มึงไม่ต้องมาขอขมากู มึงไม่ต้องมาขอโทษกูเพราะพวกมึงไม่เคยเห็นหัวกูเลยหัวนี่มันคือหัวหมาไม่ใช่หัวคน มันไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์อะไรถ้ามีจริงถ้ามึงสำนึกได้จริงวันนั้นมึงจะกล้าทะเลาะกันต่อหน้ากูไหม ออกข่าวเลย นี่ไง ไม่ใช่คนอื่นเลยพี่น้องกันเลยทะเลาะกันต่อหน้าคนเป็นแม่ด่ากันจนกระทั่งระงับอารมณ์ไม่อยู่แทงตายเลยเนี่ยเรามีพี่มีน้องจำเอาไว้นะครับต้องทำดีกับพี่น้องเราทำดีกับพี่น้องอาจารย์แต่พี่มันไม่ดีกับฉันน้องมันไม่ดีกับฉันเราไม่ได้ทำเพื่อให้คนคนนั้นชอบเรา เราไม่ได้ทำเพื่อให้คนคนนั้นมาดีกับเราแต่ที่เราทำดีกับเขาเพราะเรานึกถึงพ่อแม่เราที่นั่งอยู่นึกถึงหัวอกของคุณพ่อคุณแม่ว่าเราทะเลาะกับเขาเรากำลังทำให้คุณพ่อคุณแม่เราเสียใจคิดแค่นี้พอ เพราะถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวเราดีเดี๋ยวมันจะได้ไปดีกับเราอย่าไปคิดไกลขนาดนั้นวันนี้ที่เราทำดีพี่น้องเรายากจนเรามีสตังค์อัดเข้าไปอัดถึงไหนอัดถึงเราจนเท่าเขาอะถ้าพี่น้องเรายังจนอยู่เราอย่ารวยพี่น้องเราอยากได้อะไรอัดเข้าไปไม่ได้เพื่อที่จะให้เขามาดีกับเราแต่ที่เราทำดีกับเขาเพราะเราอยากจะให้พ่อแม่เราดีใจทำเถอะรักพี่น้องเราเถอะเมตตาให้อภัยเขาจะทำให้เราโกรธเสียใจขนาดไหนก็ช่าง จำเอาไว้นะ อภัยให้หมดให้หมดหลานเราไม่มีสตังค์ใช้อัดเข้าไปถ้าเรามีทำไมอ่ะเพื่อที่จะให้พ่อแม่เราดีใจเหตุผลเดียวเลยเขาทำมาเพื่อเราเยอะแล้ว วันนี้เราทำเพื่อเขาเพื่อให้เขาดีใจแค่นั้น ผมเชื่อนะ พ่อแม่ทุกคนเนี่ยไม่บอกลูกหรอกว่า ลูกเอ๋ยอย่าทะเลาะกันนะพี่น้อง เพราะถ้าพ่อแม่พูดอย่างนี้ ลูกสองคนก็จะบอก มานะเข้าข้างมัน มานะเอาแต่มัน มานะรักมัน สุดท้ายพ่อแม่ก็ไม่พูดอะไร ลูกก็เลยได้ใจ เอากันจนทั้งตายได้ แทงกันได้ ดังนั้นวันนี้นะครับ เมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเป็นบาป ต้องรู้สึกเสียใจ โดยเฉพาะกับพี่กับน้องด้วยแล้ว ไม่ต้องนึกว่าเขาจะดีกับเรา แต่นึกว่าที่เราทำดีและเสียสละขนาดนี้ เพื่อให้พ่อกับแม่เราสบายใจ